สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระสังซาวด์V2 ครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาส มา เยี่ยมเจ้าของเครื่องเสียงชุดนี้ อยู่บ้านสวาย ตอนนี้อยู่ที่สุรินทร์ครับ งานบวชอยู่ สามงานครับวันนี้ โอ้ เดี๋ยวเราจะ พาไปดู ชุดเครื่องเสียงชุดนี้ว่า
สละชีพไป
งือหรือจะนาบ
ปราสาทตาควายไม่สงบ พี่ขอไปเร็วรบ2 ปีจะกลับมา พี่ขอจูบมัดจำ
โอ้ จะนาบเลยนะ
สมทองประดับสวยงาม ว่า2 ปีจะกลับมา สวยงามโอ้ยนิ่งหลงจำมาบอก
อ๋อ
เชิญ
กลางของอเมเจอร์
จ้า
ตู้เบสน่าจะเป็น เทอร์โบ
จ้า
โอ้ จะน่าเบื่อนายเอ้ย
3 ปีไหม
โอ้ ลิจนาบ <laughs> โอ้ อะไรเอ้ย กลางกับกลางอเมเจอร์ 1 2 3 4 5 6 7 8ประมาณ9ใบ เบสนี้อาจจะเป็นเทอร์โบหรือเปล่า ข้างละ8โอ้ กระเตือนดบเลยนี่ นี่มีรถแห่ด้วยนี่ โอ้อะไรเอ้ยรถแห่นี่คือ นายเจ้าของอยู่ไหนนี่
ครับนั่งอยู่โน่นครับ
อ๋อ มีอยู่3องค์เนาะ สงสัยน่าจะเอารถแห่ใหญ่เลยดิ อันนี้ครับช่วงหลังครับตัวนี้ เดี๋ยวจะพาไปสอบถามกับหัวหน้าเจ้าของเครื่องเสียงกันครับ สวัสดีครับ <laughs> โอ้ อันนี้ใช้มิกของอะไรนี่ โอ้จะนับเลยเนาะ ลูกน้องหายไปไหนหมด โอ้ เปิดแต่ระบบรุ่นนี้เลย อันนี้ power ของอะไรนะ V13 V13 โอ้เหมือนกันหมดเลย อันนี้เบส ทั้งแท่ง อันไหนกลางนี่กลาง ตัวนี้ V2 ขับเหลี่ยม โอ้ไหนเอ้ย ชุดทมเลย ใหญ่เลยพี่น้องนะ